กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆน้องๆหนูๆที่น่ารักกันกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเล็งสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูมองกันนะทุกคนยังไงพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็มีโค้ดอันแรกนะทุกคนก็จะเป็นโค้ดที่มันเลื่อนๆอยู่เนี่ยครับผมกิจกรรมแจกโค้ดประจำวันนะครับทุกคนแล้วก็จะมี ตรงนี้อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะครับทุกคนโอเคจัดไปครับทุกคนนี่ฮะทุกคนมันยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคน นี่ฮะพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆเฮ้ย คือได้เยอะมากนะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์ด้วยทุกคน ก็วันนี้นะทุกคนก็จะมีเป็นวงล้อนะวงล้อหมัดตึงนะครับทุกคนก็มีหมัดงูนะครับหมัดอัพเวลนะครับหมัดมังกรนะแล้วก็หมัดสเกะ หมัดซาสเกะนะครับหมัดไฟด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีปักธงนะครับทุกคนวงล้อปักธง เออนะครับ น้องชอบเล่นน้องจับได้เลยนะผมลองเก็บโค้ดแล้วก็มาเล่นได้ นะครับทุกคนโอเคก็จะมีเป็น นี่ครับทุกคน ไอดีของข้าวนะครับผม แล้วก็จะมี พวกหมวก F พวกอ่าไอดีเกงนอนปักธงใหม่ปักธงเก่านะครับ ก็ของแรนะครับผมแล้วก็จะมี อ่านี่ครับทุกคนเป็น เกมวงล้อปักธงนะครับทุกคนแล้วก็มีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะทุกคนนี่ฮะก็จะมีพวกเสื้อบอลไฟนะเป็นจราชนนะครับสายแข่งมีงบนักเรียนด้วยนะทุกคนคือแค่นี้เองอ่ะ เออ ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นอะไรดีอะทุกคนเอ้ยหมวก F ดีไหมทุกคน F ดี F ดีกว่าจัดไปครับทุกคน จัดเลยละกันนะทุกคน นี่ฮะ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ฮะก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนไปเดี๋ยวพี่เข้าไปดูแล้วพี่ก็เอาใส่มารีวิวให้ดูละกันนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับผม ไอ ดี หมวก F นะครับทุกคน ก็จะมีหมวก F นะครับผมมาหน้ากากไฟนะครับทุกคนแล้วก็มีเสื้อ เป็นเสื้อนักแข่งนะครับผมมีปืน ถือปืนอันนี้อยู่นะทุกคนเป็นซองควง หิมะนะครับทุกคนแล้วก็มีกางเกงปีกกางเกงปีกนกเป็นกางเกงลักเก็ตนะครับรองเท้าเปล่านะครับทุกคน มีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นพาราเฟลอัพเลเวลเจ็ดครับผมหนึ่งกระบอกนะ แล้วก็จะมีเป็น เอ็ม พี สี่สิบ ครับผมอัพเลเวลเจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนโคตรตึงอะทุกคนประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคน สำหรับมีท่าอื่นด้วยนะทุกคนเป็นท่าผีนะครับทุกคน สามารถเดินได้ด้วยนะผมแล้วก็อันนี้เป็นท่าอ่าเหมือนถือบอลโลกใช่ไหม นี่อันนี้เป็นท่าประสานอินนะครับทุกคน โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยสำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับคนก็จะเห็นคอมเมนต์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน โคตรเท่อะดูดิ เดี๋ยวจัดทุกคน